ตำนานราชันยุทธภพ แนว จีนโบราณ แฟนตาซี กำลังภายใน เทพเซียน บทที่หนึ่ง เคราะห์กรรมแห่งชะตา กลางหุบเขาลึกลับที่ไม่มีใครกล้าย่างกราย ไปเฉิน เด็กหนุ่มกำพร้าอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กบ้านเล็กวันหนึ่งเขาถูกลัทธิมารตามล่าโดยไม่ทราบสาเหตุ ขณะที่เขากำลังจะถูกสังหารพลังปริศนาในร่างก็ถูกปลุกขึ้น เปลวเพลิงสีทองแผ่ซ่านออกมาเผาผู้ลอบสังหารจนมอดไหม้ ก่อนที่ไปเฉินจะหมดสติชายชราผู้หนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้น บทที่สอง ปรมาจารย์แห่งขุนเขา ไปเฉินตื่นขึ้นมาในกระท่อมลึกลับ ชายชราผู้นั้นคือ เซียนมู่ชิง อดีตยอดฝีมือที่เก็บตัวจากยุทธภพ เขาเผยว่าเปลวเพลิงของไปเฉินคือ เพลิงสวรรค์เก้าชั้นฟ้า พลังอันเป็นที่ต้องการของทุกฝ่ายในยุทธภพ เซียนมู่ชิงตัดสินใจรับไปเฉินเป็นศิษย์ พร้อมบอกว่าการฝึกฝนของเขาจะไม่ง่าย บทที่สาม บันไดสู่จอมยุทธ การฝึกฝนเริ่มต้นขึ้นไปเฉินต้องฝ่าด่านทดสอบมากมาย ทั้งต่อสู้กับสัตว์อสูรเรียนรู้กระบวนท่ายุทธและควบคุมเพลิงสวรรค์ขณะเดียวกันศัตรูในยุทธภพเริ่มเคลื่อนไหว ผู้ที่เคยเห็นพลังของไปเฉินต่างต้องการครอบครองตัวเขา บทที่สี่ คำเชิญจากสำนักเทียนหมิง สำนักเทียนหมิงหนึ่งในขุมอำนาจของยุทธภพได้ยื่นข้อเสนอให้ไปเฉินเข้าร่วมโดยอ้างว่าเพื่อคุ้มครองเขา แต่เซียนมู่ชิงเตือนว่าสำนักนี้อาจมีเบื้องหลังลึกลับ ไปเฉินต้องเลือกระหว่างฝึกฝนต่อไปหรือเข้าสู่โลกยุทธภพที่เต็มไปด้วยอันตราย บทที่ห้า แผนร้ายใต้เงาเทือกเขา ในขณะที่ไปเฉินลังเลกลุ่มมือสังหารจากลัทธิมารโลหิต บุกเข้าโจมตีเซียนมู่ชิงเผยความจริงว่าไปเฉินมีสายเลือดของราชันเพลิงอมตะ บุคคลในตำนานทำให้ลัทธิมารต้องการตัวเขาอย่างยิ่ง การต่อสู้ครั้งใหญ่เริ่มต้นขึ้น บทที่หก การลาจากอาจารย์ เซียนมู่ชิงเสียสละตนเองเพื่อให้ไปเฉินหนีไปได้ ก่อนตายเขาฝากตำรายุทธลับให้ไปเฉิน ฝ่ายไปเฉินที่โกรธแค้นจึงตัดสินใจเข้าสู่ยุทธภพเพื่อล้างแค้นและค้นหาความจริงเกี่ยวกับอดีตของตนเอง บทที่เจ็ด ศึกประชันยุทธใต้ล่า ไปเฉินเดินทางไปยังงานประลองยุทธที่จัดโดยราชวงศ์หวังจะฝึกฝนและหาข่าวเกี่ยวกับลัทธิมาร ที่นั่นเขาได้พบกับหลิงซู ศิษย์พี่หญิงแห่งสำนักเทียนหมิงผู้มีพลังน้ำแข็งเยือกแข็ง และเซียวฮาน บุตรชายของแม่ทัพใหญ่ผู้หยิ่งผยองการเผชิญหน้าระหว่างพวกเขานำไปสู่การปะทะที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง บทที่แปด ดินแดนต้องห้าม ข่าวลือเกี่ยวกับดินแดนต้องห้ามเงาจันทรา ซึ่งว่ากันว่าเป็นที่พำนักของราชันเพลิงอมตะเริ่มแพร่สะพัด ไปเฉินตัดสินใจมุ่งหน้าไปที่นั่นโดยมีหลิงซูและเซียวฮานร่วมเดินทางด้วย แต่พวกเขาหารู้ไม่ว่ากองกำลังของลัทธิมารก็กำลังเคลื่อนไหวเช่นกัน บทที่ เก้า ปริศนาแห่งเงาจันทราภายในดินแดนต้องห้ามพวกเขาได้พบกับบทบันทึกโบราณที่เปิดเผยความลับเกี่ยวกับตระกูลของไปเฉินพร้อมกับพบร่องรอยของเปลวเพลิงนิรันดร์สมบัติลับแห่งยุทธภพแต่ในขณะที่พวกเขากำลังสำรวจกองกำลังของลัทธิมารก็บุกเข้ามาเปิดฉากศึกใหญ่ บทที่ สิบ การตื่นขึ้นของราชันเพลิงระหว่างการต่อสู้ไปเฉินถูกบีบให้ใช้พลังทั้งหมดของตนและในที่สุดพลังของราชันเพลิงก็ถูกปลุกขึ้นอีกครั้งทำให้เขากลายเป็นเป้าหมายของทั้งยุทธภพศึกครั้งนี้จบลงด้วยความสูญเสียแต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของตำนานใหม่ในยุทธภพบทที่ สิบเอ็ด ศึกเหนือสวรรค์หลังจากพลังราชันเพลิงตื่นขึ้นไปเฉินสามารถสยบกองกำลังของลัทธิมารที่ดินแดนต้องห้ามได้แต่พลังอันมหาศาลก็เกือบกลืนกินตัวเขาเองโชคดีที่หลิงซูใช้พลังน้ำแข็งเยือกแข็งช่วยระงับไปได้บางส่วน ขณะเดียวกันข่าวการตื่นขึ้นของราชันเพลิงแพร่สะพัดไปทั่วยุทธภพสำนักใหญ่เริ่มเคลื่อนไหวบ้างต้องการกำจัดเขาก่อนที่พลังจะสมบูรณ์บางต้องการชักจูงเขาให้เข้าร่วม ไปเฉินตัดสินใจเดินทางไปตำหนักอัศนีสวรรค์หนึ่งในสถานที่เก่าแก่ที่สุดเพื่อค้นหาคำตอบเกี่ยวกับพลังของเขา บทที่ สิบสอง เงามืดในยุทธภพภายในตำหนักอัศนีสวรรค์ไปเฉินได้พบกับปรมาจารย์จินเทียนผู้อาวุโสสูงสุดที่เคยร่วมศึกกับราชันเพลิงในอดีตเขาเปิดเผยว่าในยุคโบราณราชันเพลิงและมหามารดำเคยต่อสู้กันมหามารถูกผนึกไว้แต่วิญญาณของมันยังไม่ดับสูญและบัดนี้กำลังฟื้นคืน หากมหามารดำกลับมามันจะกลืนกินยุทธภพทั้งหมดทางเดียวที่จะหยุดยั้งได้คือไปเฉินต้องควบคุมพลังของตนเองให้สมบูรณ์ บทที่ สิบสาม พันธมิตรแห่งยุทธภพด้วยภัยคุกคามของมหามารดำสำนักใหญ่ในยุทธภพถูกบังคับให้รวมตัวกันเป็นพันธมิตรไปเฉินต้องนำทัพเข้าสู่แดนมารนิรันดร์ที่เป็นศูนย์กลางพลังของมหามาร ในขณะเดียวกันลัทธิมารก็เริ่มเคลื่อนไหวพวกมันฟื้นคืนพลังของมหามารโดยใช้โลหิตจากจอมยุทธนับหมื่นการต่อสู้ระหว่างธรรมะและอธรรมกำลังใกล้เข้ามา บทที่ สิบสี่ สงครามใต้ดวงจันทร์โลหิตมหามารดำตื่นขึ้นมาอย่างสมบูรณ์ภายใต้แสงจันทร์โลหิตกองทัพยุทธภพเข้าปะทะกับกองกำลังปีศาจของมัน ไปเฉินนำพลังราชันเพลิงเข้าสู้กับมหามารแต่ก็พบว่าพลังของมันแข็งแกร่งเกินไป แม้ว่าเขาจะใช้ทักษะสุดยอดแต่พลังของมหามารดูดกลืนได้ทุกสิ่ง เมื่อทุกอย่างดูเหมือนจะพ่ายแพ้หลิงซูและเซียวฮันช่วยปกป้องไปเฉินแต่กลับต้องแลกด้วยชีวิตของพวกเขา บทที่ สิบห้า เพลิงนิรันดร์ที่แท้จริง ความสูญเสียปลุกพลังที่แท้จริงของไปเฉิน เพลิงสวรรค์เก้าชั้นฟ้า รวมตัวเป็น เพลิงนิรันดร์ พลังที่แม้แต่มหามารก็ไม่อาจกลืนกินได้ ไปเฉินแปลงร่างเป็นราชันเพลิงอมตะ นำพลังมหาศาลเผาผลาญมหามารดำจนมันสลายไปตลอดกาล แต่การใช้พลังนี้ต้องแลกด้วยชีวิตของเขาเอง บทที่ สิบหก การเสียสละครั้งสุดท้าย ไปเฉินร่างกายแตกสลายไปกับเปลวเพลิงนิรันดร์ แต่วิญญาณของเขากลับได้รับการช่วยเหลือจากพลังลึกลับ ปรากฏเป็นร่างเงาสีทอง เทพเจ้าแห่งสวรรค์ปรากฏตัวต่อหน้าเขา และเสนอให้เขาเลือก หนึ่ง จุติใหม่เป็นมนุษย์ธรรมดา สอง กลายเป็นราชันเซียนและปกป้องโลกจากเงามืดตลอดไป ไปเฉินเลือกอย่างที่สองเขากลายเป็นราชันเซียนผู้เฝ้ามองยุทธภพจากสวรรค์ตลอดกาล บทที่ สิบเจ็ด ตำนานที่ไม่มีวันสิ้นสุด หลายปีผ่านไปเรื่องราวของไปเฉินกลายเป็นตำนานเล่าขาน สำนักยุทธภพกลับคืนสู่ความสงบสุข ในคืนหนึ่งใต้แสงจันทร์เงาของชายหนุ่มผู้หนึ่งปรากฏขึ้นกลางขุนเขาเขาคือใครกันแน่หรือราชันเพลิงจะกลับมาอีกครั้ง จบภาคแรกปลายทางแห่งตำนาน ตำนานราชันยุทธภพภาคสอง การกลับมาของเพลิงอมตะ แนว จีนโบราณ แฟนตาซี กำลังภายใน เทพเซียน บทที่หนึ่ง การกลับมาของเงาเพลิง หลายร้อยปีผ่านไปหลังจากที่ไปเฉินกลายเป็นราชันเซียน ยุทธภพเข้าสู่ยุคแห่งความสงบสุข แต่แล้วคืนหนึ่งภายใต้แสงจันทร์สีเลือดเพลิงสีดำสนิทก็ลุกโชนขึ้นที่หุบเขาไร้สิ้นสุด ผู้คนร่ำลือว่ามีบุรุษปริศนาปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับพลังที่คล้ายคลึงกับราชันเพลิงอมตะ ชายหนุ่มผู้นี้เรียกตนเองว่า หลงอวิน เขาตื่นขึ้นมาโดยปราศจากความทรงจำ รู้เพียงว่าในหัวใจของเขามีเปลวเพลิงที่สามารถเผาผลาญสวรรค์ได้ บทที่สอง สำนักมังกรเพลิง หลงอวินถูกพาเข้าสู่ สำนักมังกรเพลิง สำนักโบราณที่เคยเป็นพันธมิตรของราชันเพลิงในอดีต เขาเริ่มฝึกฝนวรยุทธ์และพยายามค้นหาความจริงเกี่ยวกับอดีตของตนเอง ในขณะเดียวกันอาณาจักรมารเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง มีข่าวลือว่าผู้นำคนใหม่ของพวกมัน จักรพรรดิเพลิงอเวจี ได้ครอบครองเปลวเพลิงต้องห้ามที่สามารถทำลายได้แม้แต่เทพเซียน บทที่สาม สงครามยุทธภพครั้งใหม่ สำนักใหญ่ในยุทธภพเริ่มรวมตัวกันเพื่อรับมือภัยคุกคามครั้งใหม่ ขณะที่หลงอวินยังสับสนในตัวเอง แต่แล้วเขาก็ได้พบกับหญิงสาวปริศนา ไปหลิง ผู้มีใบหน้าคล้ายคลึงกับหลิงซูในอดีต ไปหลิงเผยว่าเธอคือผู้สืบทอดของราชันเซียน และเธอได้รับคำสั่งให้มาคุ้มครองหลงอวิน เพราะเขาคือผู้เดียวที่จะสามารถหยุดยั้งจักรพรรดิเพลิงอเวจีได้ บทที่สี่ ความลับของวิญญาณเพลิง ในขณะที่หลงอวินกำลังฝึกฝนเพื่อควบคุมพลังของตนเอง เขากลับพบว่าร่างกายของเขาไม่สามารถทนรับเปลวเพลิงได้อย่างสมบูรณ์ นั่นหมายความว่าเขาไม่ใช่ร่างจุติของไปเฉิน หรือว่า เขาจะเป็นอะไรที่มากกว่านั้น บทที่ห้า การเดินทางสู่แดนเซียน เพื่อค้นหาคำตอบหลงอวินต้องเดินทางไปยัง หอคอยสวรรค์ ที่เชื่อกันว่าเป็นสถานที่เชื่อมโยงระหว่างโลกมนุษย์และแดนเซียน ที่นั่นเขาพบกับปรมาจารย์เทียนหยาง ผู้บอกว่า แท้จริงแล้ววิญญาณของไปเฉินไม่ได้หายไป แต่ถูกผนึกไว้ในมิติแห่งเพลิงนิรันดร์ และมิติแห่งนั้นก็กำลังจะถูกทำลาย บทที่หก เผชิญหน้ากับจักรพรรดิเพลิงอเวจี ขณะที่หลงอวินและพรรคพวกกำลังมุ่งหน้าสู่มิติแห่งเพลิงนิรันดร์ พวกเขาก็ถูกซุ่มโจมตีโดยกองทัพของจักรพรรดิเพลิงอเวจี ในการต่อสู้หลงอวินเกือบพ่ายแพ้ แต่แล้วจู่ๆพลังของเขาก็ปะทุขึ้นและเขาก็เริ่มเห็นภาพอดีตที่เกี่ยวข้องกับไปเฉิน ข้าคือใครกันแน่ บทที่เจ็ด ตำนานที่ซ่อนเร้น ภายในมิติแห่งเพลิงนิรันดร์หลงอวินได้พบกับไปเฉินที่ถูกผนึกไว้ ไปเฉินเผยว่าเขาเลือกที่จะละทิ้งร่างเซียนของตนเองและส่งต่อพลังให้กับผู้สืบทอดที่แท้จริง และหลงอวินก็คือ เจ้าไม่ใช่เพียงร่างจุติของข้า แต่เจ้าคือเปลวเพลิงนิรันดร์ที่มีชีวิต บทที่แปด การปลดปล่อยพลังที่แท้จริง เมื่อหลงอวินรับรู้ความจริง เขาตัดสินใจหลอมรวมพลังของไปเฉินเข้าสู่ร่างของตนเอง ทำให้เขากลายเป็นราชันเพลิงคนใหม่ แต่การตัดสินใจนี้ทำให้เขาสูญเสียตัวตนดั้งเดิม และกำลังจะกลายเป็นเพลิงบริสุทธิ์ที่ไม่มีร่างกาย ไปหลิงใช้พลังของเธอช่วยตรึงจิตวิญญาณของหลงอวินไว้ ทำให้เขาสามารถควบคุมพลังได้โดยไม่สูญเสียตัวเอง บทที่เก้า ศึกสุดท้ายเหนือสวรรค์ ด้วยพลังที่สมบูรณ์แบบหลงอวินนำกองทัพยุทธภพเข้าสู่ศึกสุดท้ายกับจักรพรรดิเพลิงอเวจี การต่อสู้ดุเดือดจนกระทั่งสุดท้าย หลงอวินใช้กระบวนท่าสุดท้าย เพลิงนิรันดร์พิฆาตสวรรค์ ทำลายจักรพรรดิเพลิงอเวจีจนสิ้นซาก แต่พลังที่มหาศาลนั้นทำให้ร่างของเขาเริ่มแตกสลาย บทที่สิบ การตัดสินใจของราชันเพลิง ในช่วงสุดท้ายของชีวิตหลงอวินเลือกที่จะใช้พลังของตนเองสร้าง เพลิงอมตะที่จะเฝ้าคุ้มครองยุทธภพตลอดไป เขาปลดปล่อยพลังสุดท้ายก่อนที่ร่างกายจะสลายไป ทว่า ขณะที่ทุกคนคิดว่าเขาได้หายไปแล้ว หญิงสาวปริศนาในชุดขาวก็ปรากฏตัวขึ้นกลางเปลวเพลิง เขายังไม่จากไป แต่เขาจะกลับมาใหม่เมื่อยุทธภพต้องการเขาอีกครั้ง จบภาคสอง ราชันเพลิงคนใหม่ ภาคสองจบลงด้วยการเสียสละอันยิ่งใหญ่ของหลงอวิน แต่ทิ้งปริศนาเกี่ยวกับการกลับมาของเขา